วันนี้เราจะพาทุกคนแพ็คกระเป๋าแล้วไปเที่ยวภาคใต้ฝั่งอันดามันกันครับ ไปชมความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยว และพาไปรู้จักกับสินค้าดีสินค้าเด่นใน หก จังหวัดฝั่งทะเลอันดามัน ได้แก่ จังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดระนอง และจังหวัดภูเก็ต ลองไปดูกันครับว่ามีสถานที่หรือสินค้าที่ทุกคนประทับใจกันบ้างหรือเปล่า จังหวัดระนอง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกของจังหวัดระนองที่เราจะพาไปรู้จักนั่นก็คือ บ่อน้ำพุร้อนรักสวารินครับ บ่อน้ำพุร้อนรักสวารินเป็นบ่อน้ำร้อนซึ่งเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอยู่ด้วยกันสามบ่อคือบ่อพ่อ บ่อแม่บ่อนี้นะครับ และก็บ่อลูกสาวบ่อนี้ครับ ทั้งสามบ่อมีอุณหภูมิสูงประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส น้ำพุร้อนแห่งนี้ได้รับการวิเคราะห์จากกรมวิทยาศาสตร์ว่าประกอบไปด้วยแร่ธาตุที่สำคัญและเป็นแหล่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่มีสารกำมะถันเจือปนอยู่เลย จึงทำให้ไม่มีกลิ่นของกำมะถันและมีความบริสุทธิ์สามารถรับประทานได้จากแหล่งกำเนิดโดยไม่ต้องผ่านการกลั่นหรือกรองใดๆทั้งสิ้นซึ่งมีอยู่เพียงไม่กี่แห่งในโลกใบนี้ และนอกจากนี้ยังถือว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์จึงเป็นแหล่งน้ำหนึ่งครับที่นำไปผ่านพิธีพุทธาภิเษกทำน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ในพระราชพิธีฉลองพระชนมพรรษาครบห้ารอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นอกจากนี้ยังมีบริการแช่เท้าฟรีเพื่อผ่อนคลาย นอกจากนี้บริเวณใกล้ๆบ่อน้ำร้อนได้จัดเป็นสวนสาธารณะรักสวาริน เป็นสถานที่พักผ่อนที่คนในชุมชนและในจังหวัดระนองให้ความสนใจมาผ่อนคลายเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นสวนหย่อมที่ร่มรื่น มีสายน้ำไหลผ่านเย็นสบาย ทำให้รู้สึกผ่อนคลายหลังจากที่ทำงานกันมาทั้งวันทั้งสัปดาห์ หรือนักท่องเที่ยวที่ได้มาสัมผัสก็จะรู้สึกว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่ผ่อนคลายอย่างแท้จริง ภายในบริเวณบ่อน้ำร้อนมีบริการอาบน้ำแร่บำบัดรักษาสุขภาพอีกด้วยครับ
น้ำอุ่นดีจังดีค่ะ มาเที่ยวที่นี่นะคะ
และยังมีศาลาโยคะร้อนเพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วๆไปให้ได้มาผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่ ปัจจุบันแหล่งน้ำพุร้อนแห่งนี้ซึ่งเป็นแหล่งที่สำคัญที่สุดของจังหวัดระนองนอกจากอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนและมีศักยภาพสูงได้รับการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดมีการจัดสร้างตกแต่งสวนหย่อมต่างๆไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพี่น้องประชาชนครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาว ทางเดินคอนกรีตลาดยาวที่มีระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตรที่สองข้างทางเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดที่ร่มรื่นสวยงามและมีศาลาให้แวะพักระหว่างทางที่รายล้อมไปด้วยผืนป่าดงดิบที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นทางเดินที่ทอดยาวไปสู่น้ำตกคู่เมืองระนองอย่างน้ำตกหงาว และระหว่างทางก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่น่ารักของอุทยานคอยดูแลและอำนวยความสะดวกให้เราเป็นอย่างดีครับ น้ำตกหงาวตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวเป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากสันเขาสูงชันสามารถมองเห็นได้ในระยะไกล ช่วงที่มีน้ำมากที่สุดคือเดือนมิถุนายน ชมความชุ่มฉ่ำจากสายน้ำตกคู่เมืองระนองที่ทุกคนรู้จักกันดีเพราะเมื่อเดินทางผ่านเข้าตัวเมืองระนองครั้งใดจะต้องพบกับสายน้ำสีขาวของน้ำตกหงาวที่กระโจนลงมาจากหน้าผาสูงสายนี้รอต้อนรับทุกครั้ง โดยไฮไลท์แห่งน้ำตกหงาวคือปูเจ้าฟ้าเป็นปูน้ำตกพันธุ์ใหม่พบเพียงแห่งเดียวในโลก นอกจากนี้ทางอุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวยังมีกิจกรรมสำหรับคนที่ชอบเดินป่าศึกษาธรรมชาติ ที่อุทยานน้ำตกหงาวมีเส้นทางเดินป่าที่โดดเด่นรองรับนักนิยมไพรถึงสามเส้นทางด้วยกันทั้งเส้นทางเดินป่าพิชิตยอดเขานมสาวใช้เวลาเดินประมาณสองชั่วโมงบนยอดเขาเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกยามเช้าที่มีวิวของเทือกเขาอันสลับซับซ้อนและเกาะแก่งในทะเลอันดามันเป็นฉากหลังที่สวยงาม เส้นทางเดินป่าเขาพ่อตาจีนจอด จุดเด่นก็คือมีต้นสมพงขนาดใหญ่ให้ชื่นชม และเส้นทางเดินป่าพิชิตยอดเขาน้ำตกหงาว ใช้เวลาเดินประมาณ สาม ชั่วโมง บนยอดเขามีวิวภูเขาหญ้า ทะเลหมอกยามเช้า พระอาทิตย์ตกสุดโรแมนติก มองเห็นชายฝั่งทะเลอันดามันได้สวยงาม และยังสามารถตั้งแคมป์นอนดูดาวบนยอดเขาน้ำตกหงาวได้อีกด้วย โดยเฉพาะในฤดูฝน ดอกโกมาสุม ดอกไม้ประจำจังหวัดระนอง จัดเป็นกล้วยไม้ชนิดหนึ่งมีชื่อว่าเอื้องเงินหลวง มีลักษณะคล้ายดอกแคทลียา กลีบสีขาวมีสี่กลีบ กลีบใหญ่ และมีแต้มสีเหลืองอ่อนตรงกลาง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกดอกในเดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมของทุกปี พบมากบริเวณป่าที่มีความชุ่มชื้นสูง โดยเฉพาะป่าที่น้ำตกหงาว นอกจากนี้ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกหงาวนั้นยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ทั้งสายน้ำตกที่เย็นชุ่มฉ่ำ พืชพันธุ์ไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากมาย สัตว์หายาก ดอกไม้ประจำเมือง กิจกรรมศึกษาเส้นทางธรรมชาติ และกิจกรรมอีกหลายอย่าง รอให้ทุกคนได้มาเที่ยวชมกันครับ
มาเที่ยวน้ำตกหาวกันนะคะ
พระราชวังรัตนรังสรรค์เป็นพระราชวังที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมณจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์สามพระองค์ได้แก่รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่เจ็ด ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขารัตนรังสรรค์ถนนลุวัง ตำบลเขานิเวศ สร้างด้วยไม้สักและไม้ตะเคียนทอง สง่า งดงาม เพื่อเป็นอนุสรณ์การเสด็จประทับแรมจังหวัดระนองของพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์เมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองปักใต้ อันได้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระราชวังรัตนรังสรรค์ประกอบไปด้วย อาคารท้องพระโรง อาคารที่ประทับทรงงาน อาคารทรงแปดเหลี่ยม มีสะพานไม้เชื่อมอาคารที่ประทับทรงงานกับอาคารแปดเหลี่ยม จัดแสดงเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์ที่เสด็จมาประทับแรมที่จังหวัดระนอง สร้างความเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าของเมืองระนอง หลังจากท่องเที่ยวกันมาพอสมควรแล้วก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วครับ แล้วจะพลาดได้อย่างไรเมื่อมาถึงระนอง เราก็ต้องลองซาลาเปาทับหลี สินค้าชุมชนขึ้นชื่อของบ้านทับหลีตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ไปหาพี่ต่อยกันครับ
ซาเปาทับหลีเนี่ยก่อกำเนิดก็คือว่าไม่เหมือนที่อื่นมันเป็นอันนี้นะคะไส้นี่เป็น หมูหมักสดๆอันนี้หมูยังดิบอยู่นะคะแต่พอเราหมักด้วยเครื่อง เครื่องแบบพิเศษของที่นี่อะค่ะมันก็จะมีความหอมแล้วก็นุ่มนะคะพอหมักไว้ คืนหนึ่งเราก็จึงจะมาทำซาลาเปาเพื่อให้หมูมันเข้าน้ำซอส ซาลาเปาที่ได้ดังเนี่ยแป้งมันจะเย็นแล้วก็ยังนิ่มเป็นไส้สดอันนี้คือเอกลักษณ์ของซาลาเปาทับหลี เราจะใช้วิธีตวงไว้เลยนะคะแต่เด็กการฝึกจับแป้งสำคัญมากเขาแค่ใช้มือเนี่ยสัมผัสเนื้อ คือใจเขาต้องตรงกับเราก็พอเราจะไปดูก่อนว่าได้ไหมในตอนเทรนเขาแล้วบอกว่าเธอไปดูแล้วให้ตอบมาว่าได้ไหม ถ้าถึงยี่สิบครั้งให้ใจตรงกันนะปล่อยมือ อ่าปล่อยมือว่าเธอเธอเท่านั้นที่คนดูแป้ง ก็คือสูตรเราจะมัดตวงไว้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นนะใครใครทำก็ได้แต่เขาต้องเป็นคนจับแป้ง คือพี่ต่อยไปไหนเขาต้องเป็นคนจับแป้งอ่าอย่างเงี้ย ต่อมาที่ได้ดังมากขึ้นนี่ก็คือ รัฐบาลได้ยกเป็นสินค้าโอท็อป พอประกวดเราก็ได้ระดับห้าดาวอะค่ะเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาว ประจำจังหวัดนะคะ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะคุณภาพและความใส่ใจในทุกขั้นตอน คือที่มาของความอร่อย และความหลากหลายของไส้ซาลาเปา แป้งนุ่มตลอดกาลเมื่อทานครั้งใดจะเย็นแค่ไหนก็ยังนุ่มอยู่เสมอ
มีไส้อะไรบ้างใช่ไหมคะแต่เอกลักษณ์ดังๆเป็นไส้ไส้หมูสับ นะคะ อันนี้เป็นตัวตัวหลักเลยแล้วก็ไส้หวานมีสังขยาใบเตย เราก็ยังกวนแบบสูตรโบราณอยู่นะคะก็คือใส่น้ำใบเตยหอม แล้วก็ไส้ถั่วดำ จริงๆแล้วมันอร่อยทุกไส้อะค่ะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ถั่วดำนี่เราจะกวนจนแห้งเลยนะคะ จนแห้งจนดำสนิท ไม่มีแป้งเจือปน แล้วก็ไส้ครีม จริงๆมันจะมีไส้ไส้เผือกด้วยนะคะ แต่ไส้เผือกนี่ราคาเป็นตัวแปร เพราะว่าถ้าช่วงเจแพงมากก็จะเว้นวรรคนิดนึง คือของกินจะบอกบอกไหนก็เพราะเราพลาดไม่ได้ อย่างอื่นเราพลาดได้ ใช่ไหม เราคือทำอย่างอื่นอาจจะน้ำหกเลยได้ แต่ทำของกินน้ำพลาด เพราะไส้ตอนนี้ก็เมื่อก่อนกวนมือด้วยซ้ำแรกๆนะ ตอนนี้ก็กวนเครื่อง กวนเครื่องมันก็ดีอะ แค่คอน control แก๊ส หม้อจะสวยเหมือนกันทุกหม้อ อ่า กวนมือเนี่ยเหนื่อยแล้วใช่ไหม ก็ออกมาก็ไม่สวยแล้วนะ อ่า มันเป็นแบบนั้น แต่ถ้ากวนเครื่องมันสวยแล้วก็มันสะอาดด้วย เพิ่มเติมก็มีหมั่นโถ เพราะว่าเราก็จะดูความต้องการของลูกค้า จริงๆหมั่นโถนี่มันอยู่นอกประเด็น แต่ถามว่าคนชอบไหมคนชอบมากเลย พี่ต่อยก็เลยจะมีติดติดตู้ไว้ทุกวันเลยค่ะ หมั่นโถเนี่ย เอ่อ เราจะทำเป็นเนื้อ เนื้อฟักทองนะคะ เนื้อเดียว เพราะว่าอย่างนั้นทำ ทำหลายอย่าง มันก็มันมีซาลาเปาที่เราทำส่งระบบฟีดด้วยนะคะ ฟีดเนี่ยมันสะดวกตรงที่ส่งเขาส่งถึงหน้าบ้านแล้วส่ง ทั่วไทยเลยค่ะ ก็คือสามารถที่จะจะติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มีหน้าเพจร้านเจ๊ต่อยกาแฟสดซาเปาทับหลี มันจะมีจะมีในพิกัด Google Map แล้วก็มีเบอร์โทรของพี่ต่อยนะคะ แล้วก็สามารถ ทักทายเข้ามาแล้วก็เหมือนสมมุติว่าเราส่งเร็วมากเลยค่ะ เหมือนวันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือพรุ่งนี้ก็ถึงแล้วนะคะ นอกจากว่าสินค้าเขาเยอะตีว่าสองวัน เหมือนเชียงใหม่อะไรก็วันเดียวนะคะ สะดวกมากค่ะ เพราะว่าปกติลูกค้าพอมาหน้าร้านเนี่ย เขาก็จะจะทราบว่าเราสามารถส่งได้ ถึงหน้าบ้าน ก็เลยกลายเป็นว่าบางบางท่านมาเที่ยวแล้วเนี่ย จ่ายเงินไว้นะคะ แล้วก็ให้พี่ต่อยส่งห้องเย็นไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าสะดวกมากนะคะ เพราะว่าแค่ไปนึ่งก็ได้ทานเหมือนอยู่ทับหลีเลยนะคะ พี่ต่อยก็จะบอกวิธีว่านึ่งยังไง ถ้านึ่งเป็นเนี่ยก็จะ เหนียวนุ่มเหมือนเดิมอร่อยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
มาเมืองระนองไม่ลองซาลาเปาทับหลีถือว่าพลาดอย่างแรงเพราะซาลาเปาทับหลีถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการสินค้าจากโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบ้านทับหลีตำบลมะมุอำเภอกระบุรีจังหวัดระนองที่มีการพัฒนาสูตรจากคนในชุมชนทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละเจ้าทำให้เกิดการกระจายรายได้ของคนในชุมชนโดยที่บ้านทับหลีนั้นมีชาวบ้านที่ทำซาลาเปาตามท้องถนนสองข้างทางติดๆกันอย่างมากมายชอบร้านไหนแวะร้านนั้นได้เลยนะครับ อิ่มหนำสำราญกับซาลาเปาทับหลีแล้ว ก็ต้องตบท้ายด้วยกาแฟดีๆ ที่ขึ้นชื่อ ไม่พลาดละครับ ที่เราจะตรงไปที่ก้องวัลเล่ วิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี ผลิตภัณฑ์กาแฟคั่วมือที่ขึ้นชื่อ และเราก็อยากรู้ความเป็นมาของกาแฟโรบัสต้าของที่นี่ด้วยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ พี่ก้องครับ เล่าให้พวกเราฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงมายังไง
ผมเป็นเด็กที่นี่ครับเกิดที่นี่ครับอำเภอกะบุรีจังหวัดระนองโดยกำเนิดเลยนะผมแค่โชคดีมากๆนะที่ได้เกิดในเมืองไทยนะฮะที่โดยเฉพาะเมืองชายแดนที่ธรรมชาติโคตรรุ่มรวยและแต่ผมไม่ได้เห็นความหลากหลายนะฮะของเศรษฐกิจแล้วก็สังคมนะที่เปลี่ยนไปนะฮะตอนผมเด็กๆนะครับนะเมืองนี้นะครับโอ้โหเป็นเมืองชายแดนนะครับเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วลองคิดดูความรุ่มรวยของจังหวัดระนองนะครับมีป่าไม้ที่สมบูรณ์มากๆครับนะฮะมีแร่ธาตุมีเหมืองแร่นะครับนะฮะส่วนคนในท้องที่ที่อำเภอผมนะครับตั้งแต่ผมเกิดมาเราจะทำอุตสาหกรรมไม้กัน ที่เยอะมากนะฮะเป็นโรงเลื่อยจักรเต็มไปหมดเลยทุกคนจะเกี่ยวข้องนะฮะและเชื่อไหมครับการที่เรามีหนึ่ง industry นะครับมันจะประกอบอีกยี่สิบอาชีพตามมานะครับเมื่อก่อนอุตสาหกรรมไม้นะครับก็จะมีบางคนอยู่ในพม่ามีช้างนะฮะบางคนทำแพลากออกมาบางคนรับจ้างตัดไม้บางคนทำงานในโรงเลื่อยนะครับนะฮะบางคนขายขนมหวานนะฮะบางคนซ่อมรถ จักรนะครับซ่อมแทรกเตอร์เวลามีธุรกิจใหญ่นะครับนะทุกคนก็จะร่ำจะรวยกันเต็มไปหมดเลยนะครับในนี่คือภาพของเมืองระนองในอดีตตอนที่ผมโตนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันในเวลานั้นนะครับในเวลานั้น นะเราปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับนะซึ่งซึ่งจะมีพี่น้องนะคนไทยนั่นแหละครับนะฮะอพยพมานับหมื่นนับแสนครอบครัวเลยลงมาข้างล่างไม่ได้มาทำไม้เหมือนพวกผมนะครับนะไม่ได้มาแต่มาในพื้นที่พวกผมนะฮะมาเป็นเพราะว่าผมเรียกว่าเราเราได้ข่าวปลอมก็ไม่ปลอมหรอกครับนะผมเรียกว่าการสร้างอุปสงค์เทียมนะการสร้างความต้องการปลอมนะฮะ คือคนระนองเราทำไม้อุตสาหกรรมเม็ดเงินมูลค่ามหาศาลอยู่แล้ว แต่นะครับ พี่น้องทางอีสานทั้งหมดเลยนะครับนะฮะ ได้ข่าวว่านะครับนะฮะกาแฟผลผลิตกิโลกันโลเป็นร้อยเลยนะครับนะฮะทั้งทั้งที่มันสำปะหลังโลห้าตังสิบตังนะครับนะฮะดูการอพยพครั้งใหญ่นับหมื่นนับแสนครอบครัวเลยครับโอ้โหนะครับมาตั้งแต่ประจวบในเขตพม่าเข้าไปเลยนะครับนะชุมพรท่าแซะระนองเต็มไปหมดส่วนพวกผมเจ้าบ้านนะครับตามสบายนะครับนะฮะเพราะพวกเราทำอีกอุตสาหกรรม ผมเองก็ได้เห็นนะครับได้โตมากับกลุ่มที่อพยพมาได้เห็นได้อะไรต่างๆนะครับนะเพียงแต่ว่าเราก็แค่สงสัยนะครับว่าทำไมพวกเขาไปปลูกกาแฟนะพวกเราก็ทำอุตสาหกรรมไม้นะก็อยู่ด้วยกันนะครับนะ ราคาก็ดีนะครับนะฮะคือคือทุกคนมากาแฟกิโลละร้อยนะแต่ก็ปรากฏว่าอพอเอาเข้าจริงๆนะครับใช้เวลาสามปีนะครับนะกว่าจะได้รับผลผลิต ราคามันก็หล่นเหลือแปดสิบนะครับนะฮะอีกปีก็เหลือหกสิบเหลือสี่สิบมันหล่นมาเรื่อยๆครับนะฮะไอ้คนคนซื้อนะครับนะฮะก็บอกว่าราคาตลาดโลกลดลงนะครับนะแล้วมาน่าจะสุดท้ายเมื่อเมื่อราวปีสามแปด สามเก้าได้ไหมครับเหลือสิบสองบาทสิบสองบาทพอเหลือสิบสองบาทปุ๊บนะฮะทุกคนก็ปิดถนนประท้วงมั่งอะไรมั่งนะครับนะฮะก็โค่นไปเปลี่ยนเป็นทุเรียนอะไรนะภาพก็เป็นอย่างนี้นะครับนะนี่คือโครงสร้างของเกษตรนะฮะแล้วก็ทำไมเออผมแค่โชคดีอย่างหนึ่งนะครับผมได้ไปเรียนหนังสือนะฮะในกรุงเทพนะตั้งแต่อายุสิบสองละนะฮะได้ไปเห็นเมืองหลวงนะครับเห็นสังคมนะฮะได้วิชาได้ความรู้ นะ พอเรียนจบนะครับ ผมก็ดันเกษียณอีกอะผมไม่อยากทำงานผมเห็นโลกกว้างๆของความเป็นจริงนะครับนะทั่วโลกเลยนะครับทุกชาติที่ผมอยู่ทั้งโลกนะ เขาดื่มกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับแต่เขาไม่มีกาแฟสักต้นสักอะไรนะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายผมกลับมาบ้านนะครับเห็นทุกคนดื่มกาแฟ Coffee Mix กัน ว่ามันก็ มันก็ย้อนแย้งกันอยู่นิดหนึ่งอะนะแล้วพอผมลองมาอ่านดูหลังซองกาแฟมันไม่มีอะไรมีแค่ ครีมเทียมนะฮะครีมปลอมน้ำตาลปลอมแล้วก็ฟิลเลอร์เจอสีแต่งกลิ่นสังเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะฮะแล้วก็กาแฟมันกลายเป็นสินค้าที่ถูกกำหนดโดยตลาดล่วงหน้านะครับนะทั้งที่เครื่องดื่มแก้วหลายตังค์นะครับนะแต่คนปลูกวันผมกลับมาบ้านกิโลไม่กี่สิบบาทเอง ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมอะนะ แล้วก็เราเองก็ไม่สามารถหนีนะฮะราคาจาก ผู้กำหนดได้นะ พอดีผมเห็นพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับนะประโยคนึงสั้นๆนะท่านบอกว่าอาชีพเกษตรกรกว้างขวางมากให้ทุกคนทำงานตามความรู้ความชำนาญความสามารถของตนและร่วมมือกันทุกฝ่ายการเกษตรจึงจะก้าวหน้าและเป็นผลดีต่อส่วนรวมได้ เพราะผมถอดรหัสดูเฮ้ยมันก็จริงนี่ว่ะ เราปลูกนะครับไม่เคยทำคุณภาพแล้วก็ปล่อยขายนะอันนี้มันไม่ใช่เกษตรกรนะเห็นไหมอาชีพเกษตรกรมันจะต้องมีอีกหลายแฟกต์นะฮะดังนั้นอย่างน้อยเราต้องตั้งราคาสินค้าได้เราสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้นะฮะตามความอะไรกันอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยสร้าง กลุ่มขึ้นมาจากคนที่คิดคล้ายๆกันนะคนปลูกว่าอยากตั้งราคาเองไหมอยากกินของตัวเองไหมอยากทำอะไรเองได้มั้งไหมอะไรเงี้ยผมเรียกว่าตลาดเราไม่ใช่ตลาดโลกละนะฮะให้คนปลูกตั้งราคาเองผมก็สร้างความยากขึ้นมานะครับตรงเรื่องคุณภาพของของนะฮะเออแล้วคนจะได้ความยากนะเสร็จแล้วก็ผมก็ใช้ลองใช้วิธีแปรรูปแบบโบราณที่สุดในโลกครับนะ ปรากฏว่าเพื่อนๆทั่วโลกชอบนะฮะตอนแรกผมเองก็ไม่รู้ว่าว่าว่ากาแฟคุณภาพคืออะไรแบบไหนคืออย่างไรนะครับนะแต่อย่างน้อยเราได้เห็นว่าการเพิ่มนะฮะมูลค่านะครับด้วยการแปรรูปนะครับด้วยคุณภาพแล้วก็สร้างการตลาดสร้างผลิตภัณฑ์เออมันเป็นทางออกที่ดีนะครับนะในขณะเดียวกันความรู้ก็ควรจะเป็นสาธารณะนะครับคนจะได้เข้ามาเที่ยวได้มาเรียนรู้จากไอ้ภาพกาแฟที่เราดูมันเป็น mystery มันลึกลับซับซ้อนกันเต็มไปหมดนะฮะผมลอง search ข้อมูลดูทั้งหมดเลยแป๊บเดียวนะครับเพราะเดี๋ยวนี้โลกมันอยู่บนสมาร์ทโฟนนะครับแล้วถึงว่าเฮ้ยเราดื่มกาแฟมาเป็นพันปีนะ นะแล้วมันก็ง่ายมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะครับมันเป็น welcome drink ที่ดีนะที่เราได้เจอกันนะมันจะต้องไม่มีเอฟเฟกต์อะไรที่ดีนะแต่เนื่องจากว่าเป็นสินค้านะครับที่ทุกคนดื่มกินกันง่ายๆนะฮะแล้วก็ดีนะครับแล้วก็พวกเราปลูกเองได้กลุ่มบางกลุ่มเขาไม่ต้องการนะครับ <laughs> เขาอยากครอบครองนะนี่คือปัญหากลุ่มทุนต่างๆนะฮะโดยกลุ่มครอบครองโดยเฉพาะเมื่อเมื่อราวปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะครับ หนึ่งเก้าสามศูนย์ มีบริษัทยิวนะฮะสวิตเซอร์แลนด์นะครับนะฮะได้เจอวิธีการทำ spray dry นะครั้งแรกของโลกนะครับ ก็ลองมาทุกกาแฟแล้วแล้วก็มาจบที่โรบัสต้าเนี่ยกาแฟที่ปลูกทางใต้นี่แหละนะที่หลอกหรือว่าส่งเสริมให้พวกเราปลูกนะครับเพื่อไปทำกาแฟให้พวกเขานะครับโดยห้ามพัฒนาคุณภาพอะครับนะคือไม่ต้องการสเปคสูงนะครับเพราะว่าเขาสามารถใส่ฟิลเลอร์ครับเจือสีแต่งกลิ่นสังเคราะห์อะไรได้นะฮะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเอ้ไอ้กาแฟที่ปลูกทางภาคใต้เป็นกาแฟเกรดต่ำคือไม่เป็นไรครับขอให้เราเข้าใจ issue ปัญหาเพื่อที่จะนะครับนะฮะเรามาได้มาแก้ปัญหาคือเราไม่สามารถหนีพ้นกับกลุ่มทุนนิยมได้เพียงแต่เราแค่เติมคุณธรรมเข้าไปนะครับนะฮะว่าอย่างน้อยคนปลูกนะครับควรจะได้ตั้งราคาเองนะครับแล้วก็พวกเรานะครับก็ควรจะสร้างผลิตภัณฑ์เองได้นะครับแล้วก็พวกเราควรจะได้ดื่มอาหารกินที่ปลอดภัยและพวกเราสามารถย้อนกลับนะครับนะฮะเข้ามานะฮะท่องเที่ยวนะฮะในสถานที่ที่ที่เป็นต้นทางนะฮะแล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันได้
นี่คือที่มาของกาแฟโรบัสต้าที่ขึ้นชื่อของเมืองระนอง ที่หลายคนได้มาศึกษา ได้รู้ ได้สัมผัสกับรสชาติกาแฟคั่วมืออย่างแท้จริง และยังแบ่งปันความรู้ให้กับผู้คนอีกมากมายที่มาที่นี่จากทั่วโลก มาระนองก็อย่าลืมแวะมาชิมกาแฟที่ก้องวัลเล่อำเภอกระบุรีกันนะครับ
ดังนั้นที่นี่เริ่มจากครั้งแรกนะฮะก็เราก็สอนคนครั้งแรกเลยเพราะว่าท่านเว่ยหลางบอกว่าโลกมีคนรู้กับไม่รู้ถ้าคนรู้แนะนำคนไม่รู้และถ้าคนรู้คนไม่รู้รับฟังคนรู้โลกก็ไม่มีคนไม่รู้อีกต่อไปนะฮะมันก็เป็นหน้าที่ของคนรู้นะครับที่เราจะต้อง แนะนำคนไม่รู้นะครับตั้งแต่วันนั้นมาก็คนเข้ามาหาเราก็เกิน ห้าแสน คนละภายในสิบปีว่าทุกคนนะครับล้วนชมล้วนชมชอบนะฮะกาแฟที่ดีนะครับนะฮะแล้วก็กลุ่มก้อนก็มีการขยับขยายนะฮะแล้วก็สร้างการรับรู้ที่ดีนะครับก็อย่างน้อยจะเป็นพืชทางเลือกและได้ทำอาหารปลอดภัยนะครับนะฮะแล้วก็สร้างความยั่งยืนนะครับให้กับอาชีพแล้วก็สังคมด้วยครับ
และทั้งหมดนี้คือของดีเมืองระนองที่เราอยากให้คุณมาสัมผัสทั้งแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม สินค้าท้องถิ่นที่มีคุณภาพ อาหารอร่อยที่ใส่ใจในทุกขั้นตอน ระนองจะเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คุณมาเยือนแล้วจะไม่ลืม